เรียกว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่อง 3 เลยก็ว่าได้นะคะ ที่ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆจากแฟนคลับสำหรับละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เป็นละครดังหลังเขาเมื่อปี 2556 และก็ในปีนี้นะคะ ช่อง 3 ก็เตรียมเปิดตัวละครเรื่องใหม่ก็คือดวงใจเทวพรหมซึ่งเป็นรุ่นที่ 2 ต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ก่อนหน้านี้ได้มีการวางตัวพระเอกหนุ่มพีทกองทัพที่จะมาร่วมแสดงเป็นตัวละครหลักในเรื่องด้วย และล่าสุดก็มีการคอมเฟิร์มออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสาวมิ้นท์รันรวีจะมาเล่นเป็นนางเอกคู่กับกองทัพพีทนั่นเอง และนี่นะคะก็คือพระนางอีกคู่หนึ่งนะคะ ของดวงใจเทวพรหมของช่อง 3 ที่จะออกอากาศให้เราได้รับชมกันนะคะ